บนดาวเคราะห์ของบีรุส บีรุสที่กังวลอย่างมากกำลังนั่งอยู่บนก้อนหิน ขณะที่โกคู teleport มาหาเขา ถามว่าต้องการอะไร บีรุสจึงจับและหยิกแก้มของโกคู ท่านเซนโอต้องการพบมึงน่ะ โกคูสงสัยว่าจะเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ของจักรวาลหรือเปล่า โกคูมีเวลาไม่มากนะ เพราะ time machine ใกล้จะซ่อมเสร็จแล้ว บิรุสขู่ว่าถ้าเซนโอพูดต้องทันที วิสบอกว่าการเดินทางไปวังของเซนโอจะใช้เวลา 2 วัน โกคูก็ดูหงุดหงิดที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้น จากนั้นวิสก็แนะนำให้ไปพบกับชิน เพราะเขาสามารถไปที่วังของเซนโอได้ในทันที บิรุสสั่งให้วิสไปกับโกคู แต่บิรุสจะไม่ยอมไปด้วย เขาจับหัวโกคูเตือนถึงชะตากรรมของจักรวาลขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของโกคูต่อเซนโอ โกคูรับปาก ในขณะเดียวกันที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นบรูมาและดรบรีฟกำลังซ่อม time machine บรูมาประกาศอย่างมีความสุขว่า time machine ซ่อมเสร็จแล้ว เธอสามารถเริ่มชาร์จ time machine ได้ ไม่เร่งรีบไปแจ้งทรังแต่บรูมาห้ามเธอโดยบอกว่าตอนนี้เขากำลังพักผ่อนหลังจากฝึกหนักกับเบจิต้าอย่างเข้มข้น เมื่อกลับมาที่ดาวของบิรุส บิรุสถามว่าโกคูตั้งใจที่จะพบเซนโอโดยชุดฝึกอย่างนี้หรือ จึงบอกให้โกคูใส่ชุดที่เป็นทางการมากกว่านี้ แต่โกคูบอกว่ามันน่ารำคาญเพราะเขากำลังรีบ บิรุสยังบอกให้โกคูเก็บเรื่อง time machine กับสถานการณ์ของโกคูแบล็กเป็นความลับจากเซนโอด้วย บิรุสเตือนวิสให้ดูแลชิน ส่วนโกคูแปลกใจที่บิรุสเป็นห่วงคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเขาเอง วิสบอกโกคูว่าไคโอชินและเทพแห่งการทำลายล้างเป็นชุดเดียวกัน ดังนั้นหากคนใดคนหนึ่งตาย อีกคนก็จะตายเช่นกัน จากนั้นโกคูก็ teleport พร้อมกับวิสไปยังโลกอันศักดิ์สิทธิ์ของไค ในจักรวาลที่ 10 ซามัตและโกวาสกำลังดูการกระทำของชาวบาบาเรียน จนกระทั่งมีคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นข้างหลัง มันเริ่มเข้ามาโจมตี สามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างง่ายดายและส่งสัตว์ร้ายบินไปชนก้อนหินข้างหลัง โดยไม่สนใจการประท้วงของโกวาส สามารถฆ่าสัตว์ร้ายโดยผ่ามาด้วย Energy Blade เมื่อกลับมายังโลกอันศักดิ์สิทธิ์ของไคโกวาสตำหนิซามัตสำหรับการกระทำนี้ ย้อนกลับไปในจักรวาลที่ 7 ชินรู้สึกกระอักกระอ่วนใจเมื่อได้ยินคำขอของโกคูและวิส คิบิโตะและผู้เฒ่าไคสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงขอให้โกคูดูท่าทีของเขาด้วย จากนั้นชินใช้เทคนิคเคลื่อนย้ายตัวเองไคไคโกคูและวิสไปยังพระราชวังของเซนโอในทันที ซึ่งไดชินคันกำลังรอการมาถึงของคณะนี้อยู่ หลังจากแลกเปลี่ยนคำทักทายแล้ว ไดชินคันก็พาทุกคนไปพบกับเซนโอ ขณะที่กำลังเดินโกคูสังเกตว่านักบวชผู้ยิ่งใหญ่คนนี้นั้นแข็งแกร่ง วิสบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในห้าผู้ที่มีพลังระดับสูงสุดในจักรวาลทั้งหมด พร้อมขอร้องให้โกคูทำตัวสุภาพด้วย จากนั้นกลุ่มก็ teleport ไปยังบัลลังก์ต่อหน้าเซนโอในห้องหลัก เซนโอทักทายโกคูอย่างมีความสุขในขณะที่คนอื่นๆโค้งคำนับให้ โกคูถามว่าต้องการอะไรจากเขา เซนโอบอกว่าเขาต้องการเพื่อน โกคูรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เป็นเพื่อนกับเซนโอ จากนั้นโกคูก็บอกว่าจะเรียกเซนโอว่าเซนจัง เซนโอก็เรียกโกคูว่าโกคูได้ วิสและไดชินคันดูจะขบขันที่โกคูเรียกเซนจัง เซนโอถามโกคูอยากเล่นอะไรดี แต่ตอนนี้โกคูไม่ว่าง เขาจึงบอกว่าจะมาเล่นด้วยเมื่อจัดการธุระเสร็จแล้ว องครักษ์ของเซนโอโกรธที่โกคูหยาบคาย เตรียมที่จะโจมตี แต่เซนโอบอกให้เงียบ ไม่เช่นนั้นจะทำให้หายไป โกคูสัญญาว่าจะมาเยี่ยมเซนโอหลังจากนั้นและจะพาใครสักคนมาเป็นเพื่อนกับเซนโอด้วย ชวนเซนโอไปเที่ยวโลกอีกต่างหาก ในการตอบสนองเซนโอให้ปุ่มกับโกคู ถ้ากดมันเซนโอจะมาหาในทันที แล้วทั้งคู่ก็กล่าวคำอำลากัน โกคูวิสและชิน teleport กลับไปยังจักรวาลที่ 7 ชินถามโกคูว่าเพื่อนที่โกคูจะชวนมาเป็นใคร แต่โกคูยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย ถ้าไม่พูดอย่างนั้นเซนโออาจไม่ปล่อยโกคูออกมา โกคูและวิส teleport กลับไปยังดาวของบิรุส ส่วนบิรุสตกใจที่โกคูเรียกเซนโอว่าเซนจัง ในจักรวาลที่ 10 สามัตและโกวาสสนทนากันเกี่ยวกับการเฝ้าดูมนุษย์และคุณสมบัติของความดีและความชั่ว ขณะที่โกวาสสังเกตเห็นหม้อต้มชาของซามัตเนื่องจากคำพูดที่ไม่พึงประสงค์ของซามัตโกวาสจึงบอกให้ซามัตไปชงชาหม้อใหม่ กลับมาบนโลกบลูมาโชว์เครื่อง time machine ที่เพิ่งซ่อมเสร็จเบจิต้าโกคูและทรังก็ปีนเข้าไปใน time machine เตรียมเดินทางสู่อนาคต เมื่อทั้งสามมาถึงโกคูก็ต้องประหลาดใจที่เห็นเส้นเวลาอื่นดูเยือกเย็นและถูกทำลาย ทรังรู้สึกประหลาดใจที่เห็นว่าร่างของไมไม่ได้อยู่ที่ที่เธอล้มลง ทันใดนั้นโกคูก็ถูกโจมตีโดยสมาชิกของกลุ่มต่อต้านโลก